ช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลประกาศลงทะเบียนนะฮะให้กับใครที่มีหนี้นอกระบบเนี่ยไปลงทะเบียนที่ว่าการเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอและจะมีข่าวแบบหนึ่งเล่ากันเกือบทุกวันเลยตอนนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้ฮะซัดกันนัวเลยไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งอย่างที่ลำปางนี่ฮะปรากฏว่าแก๊งทวงหนี้ครับขาดส่งเงินไปวันเดียวแก๊งทวงหนี้บุกมาตามถึงหน้าบ้านด่าตะโกนด่าทอเสียงดังไม่พอใจขนขยะมาเทเกลื่อนหน้าบ้านของเธอเลยครับ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผู้เสียหายรายนี้ชื่อว่าคุณเอครับเป็นนามสมมุตินะฮะอยู่ที่ลำปางฮะเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสองทุ่มมีชายฉกรรจ์มาสามคนครับขับเก๋งมาทวงเงินจากแม่สามีของเธอหลังจากไปกู้เงินมาจากเจ้าหนี้ทั้งหมดสามเจ้ารวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วถามว่าไปกู้เงินนอกระบบมาทำอะไรมาเป็นทุนขายของตามตลาดนัดแต่ว่าคุณแบงค์คุณผู้ชม
ครับ
หนี้นอกระบบดอกเบี้ยมันคงไม่ธรรมดา
อืม
กู้ หมื่นห้าพัน ดอกเบี้ยรายวันวันละพันสามฮะก็ประมาณ
โอ้โฮ
สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเข้าไปแล้วและก่อนเกิดเหตุเนี่ยแม่สามีเนี่ยขาดส่งไปครับก็เลยทำให้กลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยบุกมาที่บ้านตะโกนเรียกด่าทอแม่สามีด้วยถ้อยคำหยาบคายเลยก่อนจะขับรถออกไปแล้วกลับเข้ามาครับและกลับเข้ามารอบนี้ทำยังไงนี่ฮะแบบนี้ฮะคุณแบงค์คุณผู้ชม
โอ
เอาขยะมากองอยู่หน้าบ้านมาเทเกลื่อนแบบนี้เลยลองไปฟังเสียงทางผู้เสียหายครับ
้
แต่ไปถ้าวันใดหมูใจมันก็ ฮักเออเหมือนกับว่าฮักแล้วก็เหลิมไม่จะได้กับน้องกับว่าเออน้องกับว่าเข้าใจ
ทบต้นทบดอกไปเลย
คือมันมาสามคนก็มาก็สามทุ่มแล้วสองคนไปก็สามทุ่ม
อ๋อ ใช่รถอย่างนะครับ
รถเก๋งเนาะ
รถเก๋งมาแล้วได้อู้จะได้ของนะ
มามาเดือดมาดา
อืม
ว่าว่ามีสักฝ่าว่ากำบัดนี้สักกำนะ
คำหยาบเรื่องนั้นเนาะ
เจ้า
ตัวคุณเอบอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยกลัวแก๊งเงินกู้มากครับเพราะว่ารู้ที่อยู่บ้านด้วยแล้วก็รู้ว่าขายของที่ไหนด้วยครับตอนนี้เก็บข้าวของเครื่องใช้ไล่รถใส่รถแล้วฮะแล้วจะไปหาที่เช่าแห่งใหม่ด้วยขณะเดียวกันครับวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ทุ่งฝ้ายที่ลำปางเนี่ยมาที่บ้านเพื่อมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ได้แนะนำให้ทางแม่สามีนะฮะของคุณเอเนี่ยไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเป็นหนี้ต้องใช้อันนี้ถูกต้องครับแต่ว่าการทวงหนี้ต่างๆนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมายและไม่คิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเดี๋ยวดูฮะเรื่องของการลงทะเบียนหนี้นอกระบบไม่แน่ใจว่าลงทะเบียนไปลงทะเบียนมาตอนนี้ปรากฏว่ามีข่าวแบบนี้เยอะทุกวันเลยฮะคุณแบงค์ครับผม
อืม อืมครับ